นี้ก็เป็นวิธีการเพาะเลี้ยงไรแดง เพิ่มขยายน้ำเขียวแบบง่ายๆนะครับ เพิ่มขยายน้ำเขียวแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็เอาลองไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปฉายตรงที่ สวัสดีครับ พบผมในช่อง PN Beta Farm นะครับ วันนี้ผมจะมาทำวิธีขยายน้ำเขียวนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ วัสดุนะครับก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยของผมจะใช้สูตรเสมอนะครับ แล้วก็มีน้ำอะมินะครับใช้แค่2อย่างนะครับ ใช้แค่2อย่างนะครับ เราก็จะ น้ำผมจะใส่เกือบเต็มกระมังนะครับกระมังนี่จะเป็นเบอร์80นะครับใส่น้ำเกือบเต็มกระมังนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำอะมินะครับ ผมจะใส่น้ำอะมิครึ่งแก้วนะครับเป็นแก้วโค้กนะครับ ก็จะใส่ไปเลยครึ่งแก้วนะ อันนี้ครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ1ช้อนนะครับ นี่ครับ1ช้อนเลยครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่า น้ำกี่วันถึงจะเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ครับหลังจากวันนั้นที่เราทำน้ำเขียวนะครับ ทิ้งไว้2คืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า น้ำจะเขียวยังนะครับ ไปครับ หลังจากวันนั้นที่เราทิ้งไว้2คืนนะครับ ส่วนผสมที่เราใส่ไว้นะครับ น้ำก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเขียวแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับ นี่เป็นไรแดงที่ผมเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ เราจะเทใส่เลยนะครับ เทใส่ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับว่า ไรแดงจะเพิ่มจำนวนได้ดีไหมนะครับ ใช้เวลาประมาณกี่วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับแล้วหลังจากวันนั้นที่เราปล่อยไรแดงนะครับ วันนี้เข้าคืนที่2ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไรแดงจะ เพิ่มจำนวนประมาณไหนนะครับเรามาดูกันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ก็จะมีไรแดงเกิดแล้วนะครับ ไรแดงก็จะค่อยๆบูมนะครับค่อยๆเพิ่มจำนวนเยอะขึ้นนะครับ เพื่อนจะเห็นครับตัว พ่อแม่ไรแดงนะครับ ก็จะ เริ่ม เยอะนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะสังเกตเห็นนะครับ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีการเพาะเลี้ยงไรแดง เพิ่มขยายน้ำเขียวแบบง่ายๆนะครับ เพิ่มขยายน้ำเขียวแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็เอาลองไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปฉายตรงที่ ทำไว้แล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับ เยอะเลยนะครับ นี่ครับวิธีเดียวกันนะครับที่ผม ทำให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่ก็จะเป็นพวก น้ำมินะครับก็จะขึ้นมาเป็นอาหารของไรแดงนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการขยายน้ำเขียวนะครับเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับ แบบง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธี เพาะเลี้ยงไรแดงนะครับขยายน้ำเขียวนะครับเป็นวิธีแบบง่ายๆนะครับ หากเพื่อน สนใจอยากเอาวิธีนี้ไปนำไปใช้นะครับ
หากเพื่อนๆสนใจชุดทำน้ำเขียว
ทำตามได้เลยนะครับได้ผลดีแน่นอนนะครับ หากเพื่อนไม่มีเวลานะครับหรือ
สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ
ต้องการน้ำเขียว วิธีขยาย วัสดุต่างๆนะครับติดต่อได้ทางช่องทางการติดต่อได้เลยนะครับ ครับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ